ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเมื่อมุ่งเข้าสู่เดือนเมษายนปี 2568 ดวงชะตาของคุณจะสิ้นสุดจากเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆจะมีเกณฑ์พ้นจากความทุกข์ความทรมานที่คุณเคยประสบพบเจอมาดวงชะตาของคุณจะได้รับความเป็นสิริมงคล จะมีเกณฑ์ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาชาวลัคนาราศีกรกฎหลายคนหลายท่านจะมีเกณฑ์ได้เลือกได้ตัดสินใจมีข่าวดีทั้งด้านการเงินการงานและเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีหนทางไปสู่ความสำเร็จได้ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยจะเป็นช่วงจังหวะที่มีการเปลี่ยนผ่านดวงชะตาเกิดขึ้นนะคะถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงสงกรานต์นี้นะคะจะมีการโคจรยกย้ายของดาวถึง3ดวงด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคารที่ทำการโคจรยกย้ายตั้งแต่ต้นเดือนดาวพระพุธโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ 11 เมษายน ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายในช่วงกลางเดือนค่ะส่งผลทำให้ชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์พลิกผันไปสู่จุดที่ดีมีเกณฑ์ได้รับความก้าวหน้ามีความมั่นคงและมีความเจริญมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะคะคุณมีโอกาสจะเจอกับปัญหาเก่าๆมีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาคาราคาซังได้ในบางช่วงบางตอนในเดือนเมษายนนี้มันไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะปลอดโปร่งโล่งใจ โดยที่ไม่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแทรกเลยนะคะมันก็ไม่ใช่แบบนั้นค่ะมันยังมีปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วยังสร้างความวิตกกังวลใจให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตัวคุณเองหรือเป็นปัญหาของคนรอบข้างรอบตัวเช่นคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานบริวารหรือคนรักคู่รักรวมไปถึงอาจจะเป็นปัญหาของเพื่อนฝูงคนสนิทของคุณก็ได้ที่มันอาจจะลุกลามหรือส่งผลทำให้เจ้าชะตาเกิดความเครียดเกิดความกังวลค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนบางท่านมีปัญหากับคนที่ทำงานทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับหัวหน้างานหรือบริวารเป็นต้นค่ะและชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะข่าวดีของคุณคือคุณจะสามารถจัดการและรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างดีชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่หลังเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าเทศกาลสงกรานต์นี้ไปนะคะ ในแง่มุมของเรื่องส่วนตัว สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจากที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านหรือเป็นช่วงที่คุณและคนในบ้านอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำกิจกรรมร่วมกันมากเท่าไหร่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้ใส่ใจในรายละเอียดซึ่งกันและกันหลังจากเทศกาลปีใหม่ไทยเป็นต้นไปนะคะก็จะรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎและครอบครัวจะได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นบ้านใดที่อาศัยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะก็จะมีเกณฑ์ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นและสำหรับครอบครัวใดที่อยู่ห่างไกลกันนะคะก็จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันได้เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเยี่ยมญาติเยี่ยมครอบครัวมีความสนุกสนานมีความสุขกายสุขใจในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้รวมไปถึงการเดินทางกลับมาเจอญาติพี่น้องและครอบครัวของคุณในครั้งนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้รับกับโชคลาภได้รับกับพรได้รับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับกับการอวยพรอวยชัยมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่คำให้พรจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านไปกราบไหว้ที่ท่านไปเคารพนับถือเขาให้พรมาพรเหล่านั้นจะมีโอกาสบังเกิดขึ้นได้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลพระในบ้านชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ให้มาก จะทำบุญทำทานกับพระข้างนอกหรือทำบุญทำทานกับใครอย่าลืมใส่ใจพระในบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะและชาวลัคนาราศีกรกฎคะประการต่อมา คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะเรื่องดีๆยังมีอยู่มากนะในด้านของการทำงานหลายคนหลายท่านนะคะรอเรียกไปสัมภาษณ์หลายคนหลายท่านรอคอยโอกาสเรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีได้รับจดหมายได้รับอีเมลจากบริษัทจากที่ทำงานนะคะว่าเขาต้องการเรียกคุณไปสัมภาษณ์ต้องการให้คุณมาเซ็นสัญญาว่าจ้างงานและชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่กำลังมองหางานยังไม่ได้รับการเรียกสัมภาษณ์ก็จะมีคนรู้จักมี connection มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยแนะนำชี้แนะแนวทางหาหนทางเกี่ยวกับการงานให้กับคุณอาจจะเป็นการแนะนำฝากฝังนะคะหรืออาจจะเป็นการบอกว่าตรงนั้นว่างตรงนี้ว่างตำแหน่งว่างมีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะชี้แนะแนวทางบางอย่างให้กับคุณได้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีสำหรับชาวกรกฎท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้วในระยะนี้นะคะนับตั้งแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่คุณมีตัวตนมากขึ้นค่ะมีความโดดเด่นเป็นที่รู้จักเป็นจุดศูนย์กลางในหลายๆเรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะชาวกรกฎจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่ทำงานหรือบางคนนะคะก็อาจจะเป็นการย้ายแผนกย้ายตำแหน่งบางคนนะคะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ จะได้เจอลู่ทางใหม่ๆในการทำงานค่ะ ได้เจอกับช่องทางที่ดีได้เจอกับช่องทางที่สร้างโอกาสให้กับตัวคุณบางคนได้ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียหรืออาจจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีไอที ซึ่งเป็นงานที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคนี้สมัยนี้นั่นเองนะคะ และชาวลัคนาราศีกรกฎในแง่มุมของการทำงานคุณจะพบเจอกับความมั่นคงมากขึ้นด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยรู้สึกไม่แน่นอนไม่แน่ใจมันก็อาจจะสร้างความมั่นคงมั่นใจให้กับตัวคุณโดยที่คุณคิดไม่ถึงหรือคาดไม่ถึงด้วยเช่นกันค่ะ ในด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะก็ถือว่าจังหวะนี้จะมีเกณฑ์เริ่มฟื้นตัวค่ะใครที่วางแผนการเงินของตัวเองด้วยดีเสมอมานะคะรู้จักเก็บรู้จักออมใช้จ่ายอย่างระมัดระวังในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปคุณจะเจอกับความคล่องตัวทางการเงินค่ะอะไรที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้มันอาจจะงอกเงยให้ผลกำไรกลับมาอะไรก็ตามที่คุณเคยทำอย่างสุดแรงสุดกำลังสุดความสามารถมันก็จะให้ผลตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระลึกไว้เกี่ยวกับการเงินการทองนั่นก็คือชาวกรกฎเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนค่ะมีความใจอ่อนเป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นคนขี้สงสาร ประเด็นเหล่านี้นะคะมันอาจจะเป็นจุดโหว่หรือเป็นรอยรั่วที่ทำให้คนอื่นมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้เพราะฉะนั้นถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณต้องพยายามพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะคะอย่าให้ใครเอาเรื่องเท็จหรือข้อมูลที่ไม่เป็นจริงมาเล่าให้คุณฟังจนทำให้คุณหลงเชื่อชาวกรกฎต้องมีสติมีวิจารณญาณให้ดีประการต่อมาค่ะอาจจะเป็นไปได้ที่ชาวกรกฎใช้เงินไปกับครอบครัวค่อนข้างมากในช่วงตั้งแต่เทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยเป็นต้นไปนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะเป็นการให้เงินคุณพ่อคุณแม่หรือพาครอบครัวไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนพาครอบครัวไปทำบุญพาครอบครัวไปทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นส่งผลทำให้คุณต้องใช้จ่ายเงินออกไปมากขึ้นนะคะแม้ว่ามีเงินเข้ามามากแต่การใช้จ่ายของคุณมันก็จะมากตามรายได้จนบางครั้งอาจจะทำให้ชาวกรกฎไม่เหลือเก็บไม่เหลือออม หนักกว่านั้นบางคนถึงขั้นติดลบได้นะคะอาจจะต้องหยิบยืมจากบัตรเครดิตหรือจากคนรอบข้างรอบตัวมาเพื่อใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้ดีอย่าทำอะไรเกินตัวจะดีที่สุดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามข่าวดีของชาวลัคนาราศีกรกฎคือคุณจะมีโชคลาภฟลุกๆเกิดขึ้นค่ะอาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรืออาจจะเป็นโชคลาภที่ได้มาโดยที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอย่างเช่นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินคุณให้มรดกคุณแฟนคนรักคู่รักให้เงินคุณใช้แบบนี้เป็นต้นค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ